สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาเที่ยวอยู่ในป่าข่าครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าป่าข่าแห่งนี้มีการดูแลและบำรุงอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อสำเภาบุญผ่องจ้า
อ่าเราอยู่เขตตำบลอำเภออะไรครับ
อยู่เขตตำบลบางมะค่า อำเภอขานุ จังหวัดกำแพงเพชรจ้ะ
อ้าวโอเคป่าข่าแห่งนี้กี่ไร่ครับของคุณพี่
สี่ไร่จ้ะ
สี่ไร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับข่า
ตอนนี้อายุสี่เดือนกว่าๆเลยจ้ะ
สี่เดือนกว่าๆแล้วปกติกี่เดือนเราจะเริ่มขุด
จ้ะ ก็ต้องเป็นแปดเดือนถึงสิบเดือนอะ
อืมประมาณนั้นเลยเนาะ
จ้ะ แต่ตอนนี้เริ่มขุดแบ่งไปมั่งแล้ว
อ่า อ้าวทำไมขุดได้เร็วปีนี้ทำไมพิเศษกว่าทุกปี
ก็ ก็ยังว่าเห็นหัวเขาใหญ่
เออ
<chuckles> แต่ขุดไปพ่อค้าเขาติบอกว่า เอ๊ะ ข่ามันทำไมอ่อนแต่หัวใหญ่อย่างนั้น
อืมอ่า
ก็เลยแบบว่า เออ ขุดไปได้ห้าพันกว่าบาท ไอ้ห้าร้อยกว่าโล
โอ้ขุดไปแล้วรอบนึงห้าร้อยกว่าโล
แบ่ง จ้ะจ้ะ แบ่งขุดครึ่งกอ
อ่าตอนนี้ก็บำรุงต่อเลย
จ้ะ ตอนนี้จะบำรุงต่อแล้วอีกสองเดือนก็ขุด
อ่า ทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้เป็นเพราะอะไร
ก็ใช้ อันนี้อะจ้ะ
อ่าอันนี้ก็คือตัวนี้เลย
อ่าเอาอ่า ตัวนี้เลยเนี่ยจ้าจ้า
อ่ายกขึ้นมาให้เราดูเลยครับ เนี่ยฉีดไปกี่ครั้ง
สองครั้งจ้ะ
สองครั้งนะครับที่เราได้จากการฉีดพ่นสองครั้งเป็นยังไงครับ
จ้า จ้ะ มัน
ชี้ให้เราดูหน่อยครับ
มันแบบว่า เนี่ยรู้เลยว่า เออ เนี่ยเขาแตกหน่อเยอะขึ้นอ่ะ
เนี่ยนะฮะ
จ้ะ หน่อเขาจะเยอะขึ้นแล้วก็หน่อล่ำ
อืม อืมนี่หน่อเยอะจริงๆครับท่านผู้ชม
ดูล่ำเออล่ำดีอ่ะ แล้วก็เขาเลาะออกรอบตัวเลยอ่ะ
ปกติมันใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ไหม
มัน มันไม่ มันไม่ใหญ่ยาวหรอก ปกติมันก็จะขึ้นแบบสั้นๆ
อืม
อันนี้เห็นแล้ว เอ๊ะ ทำไมปีนี้มันใหญ่ วันนั้นเขาก็มาดูกันเนาะ
ครับ
เขาบอก อ่ะ ค่ะ ป้าเต้ใหญ่กว่าทุกปีนะเนี่ย
อืมนะครับ
ฉันก็เลยบอก
ซึ่งอายุแค่สี่เดือนเอง
อ่า
อ่าพึงพอใจมากไหม
จ้ะ พอใจจ้ะ
พอใจเนาะนะครับ
จ้ะ ก็คิดว่า
เอ่อสี่ไร่เนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดกี่ซองเนี่ย
ซองเดียวยังไม่หมดเลย
ซองเดียวยังไม่หมดเลยประหยัดไหมครับแบบนี้
ประหยัดนะ
อืม
แต่คิดว่าประหยัดนะ พวกหมู่บอกว่า โอ๊ย เมื่อไหร่จะหมดสักทีนะ
เออ <laughs> เออ
จะได้ซื้อใหม่แต่ไปซื้อใหม่มาแล้ว ซองนึง <chuckles>
เออโอเคก็ถือว่าความประหยัดได้แล้วความปลอดภัยได้ไหมครับ
จ้ะ ปลอดภัยจริงๆ
อืม
คิดว่าปลอดภัยเลย มันจะไม่มีกลิ่นอะไรเลย
อืมคือ
ฉีดแบบสบายใจ
คือป้าแต้ก็ไม่ไม่ชอบเคมีอยู่แล้วเนาะ
อ๋อไม่ชอบ เพราะว่าอายุมากแล้ว ห้าสิบห้าแล้ว
อืมนะครับ
จ้ะ ต้องทำเองฉีดเองทุกอย่าง
อ่าดังนั้นความปลอดภัยถือว่าสำคัญที่สุด
จ้ะ
อ่าแล้วบวกความประหยัดแล้วได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับข่าของป้าแต้ของเรานะครับนี่สวยงามมากครับอ้าววันนี้ขอบคุณป้าแต้มากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์
จ้ะประหยัด จ้ะ จ้ะ
วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้า